Refresh
และอีกหนึ่งคันค่ะที่พลาดไม่ได้
ขึ้นมอบรางวัลหน่อยค
มาครับขอเชิญตัว
เลยค่ะ
่ะ
แทนครับรีเฟรชครับเชิญด้านนี้ครับมา
เป็นไฮไลท์ที่สุดภายในงานเลยค่ะกับคันนี้ค่ะ Next Gen Ford Ranger Raptor ที่
เลยนะ ได้สองใบ สองมือ
พูดง่ายๆว่าได้บัตรน้ำมันนี่คนละหนึ่งพันบาทเลยเหรอ
ตกแต่งด้วยการใช้งานกล้องนั่นเองค่ะหรือว่าเป็นกล้องช่วย
ใช่ไหม
Yes.
ถ่ายทำนั่นเองสามารถใช้งานได้แบบว่าโหพี่เขาทำออกมาเต็มมากนี่เลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยไหมฮะ คุ้มสุดๆอ่ะ
แล้วไม่ใช่เพียงแค่นี้ค่ะ
มาครับเชิญครับอ่าทีมงานตากล้องรีเฟรชอ่านี่บัตรน้ำมันนะครับ
ตัวรถของเขาก็ทำออกมาได้ดีมากเหมือนกันด้วย นี่
คนละหนึ่งพันบาท
ว่าใหญ่มากเลยค่ะอ่าแล้วก็ทางฝั่งด้านนี้ค่ะนี่
คุ้ม มากๆนะครับให้ทีมงานตากล้องครับมอบ
ทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีไม่ว่าตัวเหล็กค่ะ หรือว่าตัวกันชน
ใกล้ๆเลยค่ะ
เชิญใกล้ๆครับ
ต่างๆค่ะตัวเนี้ยใส่คือเต็มมาก
ใกล้ชิด
เพราะว่าด้านบนตรงเนี้ยจะต้องมี rack หรือว่าตัวอุปกรณ์จับตัวกล้องด้านบนนั่นเองที่เป็นเครน
อ่ะเดี๋ยวก่อน
มา
มีอีกอันหนึ่งอ่ะขึ้นมาเลยจ้า
นะ แล้วก็ยังมีด้านหลังค่ะ ทางฝั่งด้านหลังตรงนี้
มาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
มันจะเป็นอุปกรณ์การใช้งานของตัวกล้อง
มีใคร มีใครปวด
มีไหม
เวลาจะเก็บเวลาจะใช้งาน
ตราที่รถตัวเองแล้วบ้าง
มีไหมมีไหม
ก็สามารถใช้ตรงด้านหลังได้ด้วยนี่ทางฝั่งด้านนี้เลย
ยังเจอสติกเกอร์สีเหลืองอยู่หรือเปล่า
อ่า
เห็นไหมแล้วก็ยัง
อยู่กันมา
นะครับ
มีคนบริเวณคอยควบคุมหรือว่าบริเวณ
ขนาดนี้แล้วอาจจะเจอก็ได้ท้ายรถมี
ครับ
control นั่นเอง
ไหม
มีไหมแปะตรงตัวรถอ่ะครับลองหาดูว่าท่านมีสติ๊กเกอร์สีเหลืองไหม
ค่ะนี่ นี่ ใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะนี่เลย
ถ้ามีถือว่าเข้าตากรรมการครับถือว่าสวย
คิว อาร์ code มีให้ด้วยนะ
กระจกหน้ามีหรือเปล่ากระจกหลัง
อ่ามีไหมอ่า
จะบอกว่าเท่มากเลยค่ะ
ฝาข้าง
อ่า